One News ตรงไปตรงมา
วันนี้มีข่าวดีนะครับ เพราะว่าทีมฟุตบอลชุดซีเกมได้ลงสนามนัดที่ 2 และเอาชนะติมอร์-เลสเตไปอย่างไม่ยากเย็นนะครับ1-0 ชนะ 2 นัดรวดครับ ตอนนี้ขึ้นนำเป็นจ่าฝูง โดยหลังเกมนั้นโชคทวีพรหมรัตน์กุนซือทีมชาติชุดซีเกม ก็ตั้งเป้าว่าจะเก็บชัยชนะอีก 2 นัดที่เหลือเป็นแชมป์กลุ่ม เราจะไปติดตามผลงานการแข่งขันรวมถึงบรรยากาศหลังเกม จากคุณเรวัตแสนเพชรรายงานจากประเทศสิงคโปร์ครับ
วันนี้ทีมฟุตบอลทีมชาติไทยลงสนามนัดที่ 2 ครับ เรียกว่าฟอร์มฝืดบุกหนัก แต่ว่าทำได้แค่ประตูเดียวนะครับทำให้ชนะติมอร์-เลสเตไปเพียงแค่1-0 แต่ก็ยังขึ้นนำเป็นจ่าฝูงมีคะแนนของกลุ่ม B ครับ ฟุตบอลซีเกมครั้งที่ 28 ที่ประเทศสิงคโปร์ทีมชาติไทยชุดน้ำเงินลงสนามนัดที่ 2 ของกลุ่ม B พบกับทีมชาติติมอร์-เลสเตที่บีชานสเตเดียม โดยผลงานนัดแรกไทยถล่มลาวมา 6-0 ส่วนตีมอร์แพ้มาเลเซียมา 0-1 เริ่มเกมเป็นไทยที่ครองบอลเยอะกว่ามีโอกาสทำประตูหลายครั้ง แต่กว่าจะได้ประตูแรกต้องรอถึงนาทีที่ 43 ชนาธิป สรงกระสินธ์จ่ายให้กับรุ่งรัตน์ภูมิจันทึกแปรสวนทางในทวารตีมอร์เข้าประตูไป และจบครึ่งแรกไทยนำ 1-0 ครึ่งหลังไทยเปลี่ยนผู้เล่นหลายตำแหน่ง นาทีที่ 15 ไทยมาได้จุดโทษ แต่ทว่าชนานันท์ป้อมบุปผายิงไปติดเซฟผู้รักษาประตูตีมอร์ จากนั้นไทยยังบุกต่อเนื่องมีโอกาสทำประตูหลายครั้ง แต่ก็ยังติดแนวรับของตีมอร์ที่ก็ยังช่วยป้องกันไว้ได้ หมดเวลา 90 นาทีไทยเฉือนชนะตีมอร์ไป 1-0 เก็บชัยชนะ 2 นัดรวดมี 6 คะแนน พร้อมนำเป็นจ่าฝูงกลุ่ม B หลังเกมชุทวีพรหมรัตน์กุนซือของทีมเผยว่าเกมวันนี้มีปัญหาที่จังหวะจบสกอร์นักเตะหลายคนล้าอย่างชัดเจน
3 แต้มนะที่หวังไว้นะมา 2 แล้วนะครับเพราะนั้นต้องเดินเกมต่อ นะต่อให้คู่ต่อสู้รับแน่นขนาดไหนนะเราต้องไปหาวิธีการเจาะมาอีกเยอะ นะฮะก็อย่างที่เห็นวันนี้นะฮะติมอร์เขารับ 11 คนเลยแล้วรอโต้กลับ นะโชคดีนะเราไม่มีลูกที่เขามี set piece เขามีลูกเตะมุมลูกเดียวนะไม่งั้นอันตรายนะบอกผมก็บอกนักฟุตบอลไว้นะฮะก็วันนี้ก็ 3 แต้มนะ1-0 3 แต้มนะเป็นที่ต้องการอยู่แล้วนะต้องการ point มากกว่าครับผม
นัดต่อไปทีมฟุตบอลทีมชาติไทยจะลงสนามนัดที่ 3 พบกับทีมชาติมาเลเซีย ในวันที่ 4 มิถุนายนนี้เวลา 15 นาฬิกาเรวัฒน์ สันเพชรรายงานจากประเทศสิงคโปร์
One News ตรงไปตรงมา